ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้สิทธิ์เลื่อนขั้น อี พี สองมาแล้วนะทุกคนเครื่องอาจจะแหลกเพราะว่า เป็นกันนิดหรือเปล่าโอเคอาจจะไม่รู้ว่าถ้าในคลิปเสียงมันจะเบาเนาะ เพราะผมไม่มีไมค์ยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บตังค์ซื้อไมค์เลย ตอนนี้ก็เก็บอยู่แหละแต่แต่ก่อนผมใช้ไมค์หูฟังอัดนะพี่มันเอาหูหูฟังผมไปอะประเด็น ไม่หูฟังแม่ผมไปดิ นั่นก็ รับทั้งหมดเลยเนาะ อาจจะค้างๆหน่อย เอาค้างอีกโอ้พระเจ้า เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละเออ เนาะมันค้างอะทุกคน เครื่องมันค้างไง เครื่องมันกระเป๋าเกิน สงสัยดิ เครื่องโคตรกระโปงเลย บอกเลยโทรศัพท์โคตรกระโปงเลย โอเคนั่นไปคลิปอาจจะไม่ยาวนะ อี พี สอง เราไปดูในโซนแล้วกัน โอ้เครื่องกระตุกจัง ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมผมต้องพูดดังๆนะถ้าพูดไม่ดังเออไม่ได้ยินอ่ะเอาง่ายๆเสียงพัดลมก็ตาตาขาดไม่รู้เป็นอะไรหรอกพัดลม เวลาเวลา stream มาแบตมันชอบล้นอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ดูดีทุกคนกว่าจะเข้า เครื่องมันกระโปกอ่ะเออไม่รู้คลิปนี้ก็ลงวันนี้เลยแล้วกัน ช่วงจะลงช่วงดึกๆมาลงช่วงนี้อะช่วงนี้กำลังอัดคลิปอยู่ เก้าบาททุกคนใช้เน็ตเก้าบาท <laughs> เน็ตเก้าบาทเน็ตเก้าบาท นี่เยสเก้พระเจ้าไปเราไปรีวิว ดีกว่า หารีวิวดีกว่า ขั้นแรกมันก็จะเจอเป็นผมนะผมจะรีวิวผมมาดูผมก็มันจะเหมือนผมอันเนี้ยผมหัวจิ้งจอกเลย ต่อไปชิ้นที่สองก็ เป็น เสื้อเนาะเสื้อก็เหมือนชุดแบบนี้เลยโอเคแล้วไปดูกางเกงกางเกงก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นี่นี่โอ้ยนี่ผม อ่ารองเท้ามันก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้อ่ะโอเคนั้นไปยิงคนสักหนึ่งคนแล้วกัน ไม่รู้ว่าซองควงหมดระยะเวลายัง ดูก่อน เอาแค่ซองควงนะ โอ้ยังยัง ซองควงยังไม่หมด นี่ซองควงนี้ พี เอ็ม แจกฟรีนะเห็นไหมเนี่ยแบตมันลดทุกคน มันลดจริงนะมันลดน่ะอืมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรต้องเปลี่ยนสายชาร์จใหม่ไม่เปลี่ยนสายชาร์จใหม่ก็แบบ เอาคนนี้เลยแล้วกัน ไม่ค่อยถนัดนะ หัวแตก อีกสักคนแล้วกันโอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ว่าจะได้สักคนไหม นั่น <laughs> ตายเลยเจ็บตายจ่อยเลยมาอีกสักคนมา อย่าให้คลิปมันยาวเนาะ คลิปเขียนให้คลิปมันสั้นไง เอาคนนี้เลย โอ้โดนลัด เหมือนเด็กเออเล่นอะ <laughs> มันไม่ค่อยถนัดนะ โอเคไปเลย ออกเลยละกันทุกคน ออกเลยละกันนะ ต้องพูดดังๆนะอืม พูดเบาไม่ได้ไม่ได้ยิน โอเคครับก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BGAE ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย